จะพาไปดูสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนแม่แล้วครับ แผ่นดินตื่นเต้นมาก
แต่ก่อนที่จะไปดูสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แม่มีเครื่องเล่นใหม่ของอนุบาลมานำเสนอค่ะ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่เห็นเครื่องเล่นใหม่ของเราจะต้องว้าวเป็นแน่นอนเลย นี่แอบดูแอบดูเห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นนิดนึงไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึง อย่าบึ้งอย่าบึ้งเดี๋ยวไปจอดรถก่อนแป๊บนึงนะ นี่ค่ะลงจากรถแล้วก็ไปเจอนี่เลยสิ่งมหัศจรรย์ ไม่ใช่แผ่นดินค่ะไม่ใช่แผ่นดิน
สิ่งมหัศจรรย์อยู่ตรงนี้ครับทุกคน
เห็นไหมคะเขียวๆเนี่ยเขียวๆข้างล่างนะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างนี้
มันก็คือแตงโม
หัวเราะทำไมอ่ะ นี่แตงโมจริงๆนะทุกคนมันกินได้จริงๆเลยนะ แล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์แค่ส่วนที่หนึ่งนะมีอีกส่วนที่สองที่ มีสิ่งมหัศจรรย์ส่วนที่สองอีกนะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะส่วนที่สองนะเมื่อกี้มีใครแอบนับแตงโมไปบ้างคะว่ามีทั้งหมดกี่ลูกนับทันกันหรือเปล่ามาถึงห้องแผ่นดินก็มาอยู่ตรงมุมนี้เลยค่ะทุกคนแต่แม่ก็ไม่เข้าใจนะเขากำลังตั้งใจทำอะไรมีใครรู้บ้างคะว่าเขากำลังทำอะไร
แผ่นดินทำสร้อยคออยู่ครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
แล้วมันคล้องคอได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
จริงเหรอเฮ้ยเนี่ยเอ้ยเนาะแต่แม่ก็ไม่เห็นแผ่นดินจะใส่ได้เลยนะสร้อยที่บอกแผ่นดินกำลังทำสิ่งสำคัญให้กับแม่กิจกรรมต่อไปนี้แม่ประทับใจในตัวแผ่นดินมากๆแผ่นดินช่วยเรียงหนังสือทั้งหมด20ชุดไม่ใช่19ชุดเพราะว่าชุดที่1แม่เป็นคนเรียงหลังจากนั้นแผ่นดินเป็นคนเรียงทั้งหมดเลยแผ่นดินทำเองตั้งแต่วิธีการแกะพลาสติกออกค่ะการแกะพลาสติกหุ้มหนังสือสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยมันเป็นงานอะไรที่ง่ายมากๆใช่ไหมคะแต่ถ้านึกภาพนะงานสำหรับเด็ก5ขวบเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะและสิ่งที่ยากสำหรับเขาก็คือเขาจะต้องทำแบบนี้ทั้งหมด19ชุดค่ะทุกคนพลาสติกที่หุ้มโบชัวที่แถมมาก็ต้องทิ้งลงถังขยะค่ะเขาจะต้องจัดการขยะทุกชิ้นที่เขาแกะออกมาจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็แยกหนังสือเป็นหมวดหมู่ค่ะสังเกตว่าตอนแรกเขาวางหนังสือแรงมากค่ะจนครั้งหลังๆมาเขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาวางแรงแล้วเขาจะต้องก้มมาเรียงเหมือนเดิมนะคะเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะคะเขาเห็นความไม่เรียบร้อยเขาก็ยังจัดเรียงให้เป็นระเบียบค่ะ
แผ่นดินใช้เวลานานมาก
ไม่ใช่ว่าบอกปุ๊บทำปั๊บนะทุกคนบอกแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็หยุดแล้วก็ทำนะไม่ได้ทำตลอดนะคะ
แผ่นชอบมากแผ่นมีน้ำใจกับแม่มากทุกคน แล้วแผ่นคิดแผ่นทำไปหยุดแล้วก็ทำไปหยุด แล้วทำไปหยุดแผ่นตอนแรกแผ่นคิดว่าจะไม่เสร็จน่าจะเสร็จตอนกลางคืน
เนี่ยให้ภาคอะก็ชมตัวเองมาก <laughs> ไม่มีน้ำใจกับแม่ <laughs> แม่ก็ลุ้นนะว่าเอ้ยเขาจะทำไหวไหม10แผ่นดินทำไปก็มีการหยุดทำงานกระทันหันค่ะ
9ชุด
พบกับสิ่งมหัศจรรย์ช่วงที่2ค่ะ นี่ค่ะทุกคนมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อันนี้มันอยู่ติดกับอาคารอนุบาลกับอาคารประสิทธิ์ประหาประหกเพราะฉะนั้น
โมหรือเปล่าเนี่ย
เราก็สามารถ <laughs> 1 2 3
นู่นน่ะสี่
4
อยู่หูอีกสี่หรือห้าก็ไม่รู้
ไม่สิไม่มีหรอก
4หรือ5นี่แหละยูพูดนะ
เนี่ย
นี่ลูกน้อยๆนี่พร้อม
คนละพันกันเด้อ
คนละพันอันนี้พันดีเนี่ย
เอาเนาะไม่เห็นจี นี่ เนี่ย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 
เออ
ไหน
เอาเขียนซื้อไว้เขียนซื้อไว้สู
แผ่นดินนี่
เขียนซื้อไว้
มันไม่น่าดอกได้เนาะ
มันไม่น่า
ว่านาใหญ่นะเบิ่งส่งอะ
ไหนวะหนิงสีดิสีดิ
ต้นไม้หนู นี่ไง
มันต้องตัดออก
หนึ่ง
อุ้ยแตกแล้วบอกแผ่นดิเหยียบหรือเปล่า
สอง สอง สามเฮีย
โอ้คักแท้ๆ โอ้มันก็เกยขาดหมดซะเด้อละหนิง
เอาออกเอาออกเนี่ย ดึง
เนี่ยดึงออก
ดึง
เดี๋ยวขาดนะ
เออเอาอุ้มมา
อุ้มอุ้มหมักหมออุ้มอุ้ม
อุ้มอุ้มเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก นี่มา
เฮ็ดแตกซะเนาะหัวบ่ได้กินซะเนาะ
เป็นสีอะไรเอ้าเดี๋ยวคิดว่าเป็นสีอะไร
เหลือง
เอามากินหรือว่าสีเหลือง
นี่
แดง
เฮ้ย ใจวายเลย
แดง แดง
ปาด
เปลือกหนาไปหน่อยนะ
อืม ไม่มันยังไม่ลืม
บ่ทันได้แกดีวะสัว
มันก็แดงแล้วมันกินได้
โอ้เฮ้ยแพนอย่าพึ่ง
แต่มันยังไม่ลืมต้นไง
เฮ้ย
ใช่
มันยังไม่ลืมต้น
อืม
อร่อย
โอ้คือแดงใจวายดีแถววะ
เอากินแล้วเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
วันนั้นเนี่ยอุ้ย
หวานไหม
จับ
หวานไหมเฮ้ยทำไมทำหน้าตาลอกแรกวะกินแล้วทำไมทำหน้าตาลอกแรก
ยังไง
เฮ้ยมันรู้สึกยังไงพูด
ไปปลูกไหม
ฮะรู้สึกยัง
เอออยู่
รู้สึกดี
มันหวานหรือไม่หวาน
หวาน
หวานมากหวานมาก
รอพิมพ์เถา
อ่ะเราถาม
มันหวานอยู่
เอ้ยหวานนี่หลี
ขาด
เอาให้คนหดน้ำกินน้ำ
ดูกับแผ่นกินหวานอยู่
เอามาชดารัตน์มาเร็ว
หวานจับเลย
ใช่เหรอ
อืม
หวานเจี๊ยบจริงเหรอ
เอามาซิม
หวานจะได้เลย ถ้าสัก2 คืนนะอร่อยเลยเนี่ย
ใช่
มันยังไม่ลืมต้นเลย
ยังไง
ทิชชู่ไม่มีหรอ
ทิชชู่ไม่มีเหรอ
อืมหวาน
หวานจริงลอง
เอา ไม่เอาแค่หน่อยเดี๋ยว
เอาทำไม
เด็กกินเด็กนี้หมด
แผ่นกินแตงโมเสร็จแล้วก็มาเรียงหนังสือให้แม่ต่อนะครับ
เมื่อกี้ที่ดูคลิปแตงโมไปอะค่ะ ใครรู้บ้างคะว่าพันธุ์ของแตงโม อันนั้นอะมันคือพันธุ์อะไร แล้วพันธุ์ตอนแรกเมื่อต้นคลิปเนี่ยมันคือพันธุ์อะไร มันคนละพันธุ์ด้วยนะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนที่แม่ทำงานไปแผ่นดินก็เรียงเรียงจนเสร็จนะ ทุกคนแล้วก็ขอไปเล่นถึงเวลาของแม่แล้วค่ะ แล้วแม่ภูมิใจประทับใจอย่างหนึ่งนะ มีลูกก็ต้องชมนะ เดี๋ยวชมลูกหน่อยนะคะ ตรงนี้นะแผ่นดินถ่ายให้แม่ทุกอย่างเลย แม่บอกว่าแผ่นดินกดหยุดหยุดยังกดยังอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
หยุด หยุด หยุด
ช่วงแรกแผ่นดินก็ต้องเรียนรู้ก่อนค่ะว่าจะกดตอนไหนจะหยุดตอนไหนจะ stop ตอนไหนจะหยุดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่ก็ต้องคอยแบบบีบงานเขาแต่ว่าดีอะคือมือเขานิ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยถ่ายให้แม่แล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่นิ่งอะค่ะ ก็คิดว่าถ่ายไปเรื่อยๆ ภารกิจต่อไปค่ะ เป็นการจัดโต๊ะนะคะ ก็จัดกัน2คนแม่ลูกอะค่ะ งานหลักก็ต้องเป็นของเราอะค่ะ แล้วก็มีลูกช่วยที่เราประทับใจเพราะว่าลูกไม่นิ่งดูดายในขณะที่เราทำงาน เสร็จแล้วแม่บอกว่าให้ไปบิดน้ำไปชุบน้ำลูกก็ไปทันทีเลยบอกอะไรก็คือทำทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเขาก็มาเช็ดเช็ดเช็ดตามภาษาเด็กน้อยค่ะ ตามภาษาเด็กอนุบาล3ทุกครั้งเวลาทำงานนะแม่จะบอกเทคนิคเขาตลอดว่าเฮ้ยถ้าจับอย่างนี้แล้วมันจะเสร็จช้านะลูกลูกต้องกางผ้าออกลูกต้องขยับผ้าออกมันจะได้เสร็จเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องเช็ดฟึดฟึดฟึดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องความละเอียดอะค่ะก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ค่ะ ตามภาษาเด็กเลย ที่เห็นในคลิปก็คือเราทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะ ตอนเรียงหนังสือเนี่ยที่แผ่นดินเรียงหนังสือให้แม่เนี่ยก็ใช้เวลาเรียงนานมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียงแป๊บเดียวเสร็จเนาะวันนี้ใช้ลูกหลายรอบมาค่ะ ไปเอาของที่รถไปล็อกรถให้หน่อยไปเอาน้ำที่รถเรานี้ไปให้ครูหนิงเอานี้ไปให้ครูจอย ลูกก็มีอิดออดบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อิดออด แต่เราก็คือพยายามบอกเขาว่าแม่ทำอะไรช่วยแม่หน่อยนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็คือทำให้ประสบความสำเร็จทุกงานค่ะวันนี้ พูดไปพูดมาตั้งใจว่าจะไม่ให้คลิปนี้ยาวค่ะ กลายเป็นว่าคลิปนี้ยาวจนได้ ไม่อยากตัดสิ่งไหนออกเลย อะไรก็สำคัญไปหมดเลยค่ะ สภาพเสื้อผ้ามอมแมมมากๆค่ะ เปื้อนมากๆ ใส่เสื้อขาวซะด้วย จะบอกว่าวันนี้แผ่นดินน่ะซักเสื้อเองด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่แผ่นดินซักเสื้อเขาถอดเสื้ออยู่นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศห้องเรียน พร้อมเรียนพร้อมรับนักเรียนแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนปิดหน้าต่างเตรียมเก็บกระเป๋าเตรียมของที่จะกลับบ้านนะคะ ของเยอะพลุงพลังมากค่ะแผ่นดินช่วยถ่ายคลิปให้นะคะ ก็ยังมีช่วงที่ลูกตั้งกล้องไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ แม่ก็ต้องช่วยดูมุมให้เหมือนกันว่านี่นะแม่ปิดหน้าต่างนะ หนูก็ต้องถ่ายให้เห็นหน้าต่างแล้วก็เห็นแม่ด้วยนะคะ และอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปค่ะว่าเราจะพามาดูเครื่องเล่นสนามของใหม่ของเรานะคะหรือยังคะที่จะดูเครื่องเล่นสนาม 3 2 งนี่เลยค่ะ เครื่องเล่นสนามรถไฟ 5 ที่นั่ง จอดที่ชานชาลาบ้านโป่งมูลเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และยังมีเครื่องเล่นใหม่อีกหนึ่งเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นนี้ all in one ค่ะ สไลเดอร์ 2 ทางนะคะ มีบันได มีที่ให้ชูดบาสด้วย มีที่ให้ปีนป่ายด้วยค่ะทุกคน บอกได้เลยว่าเด็กๆต้องชอบและก็แฮปปี้มากๆแน่นอนเลยค่ะ ใครที่อยากเล่นสนามแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนบ้านโป่งมูลเจริญของเราค่ะ และมาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ เอาภาพบรรยากาศในการติดตั้งเครื่องเล่นสนามมาให้ดูค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการเก็บงานนะคะ เก็บงานสีให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใครที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อยากให้เราปรับเปลี่ยนตรงไหน หรืออยากให้เราพูดถึงเรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ